ครับ สวัสดีครับผมก็ ขอบคุณท่านวิจารณ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับที่วันนี้ชวนพรรคเพื่อไทยนะครับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของ climate change เรามีนโยบายมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้เราไม่สามารถทำได้คนเดียวประเทศไทยน่าจะ contribute เรื่อง net zero เนี่ยประมาณสักไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีก็ไม่ใช่หมายความว่าจะประสบความสำเร็จจำเป็นต้องทำงานร่วมมือกับประเทศต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามยึดมั่นมาตลอดก็คือเรื่อง เอส ดี จี Goal นะครับซึ่งจะมีโหมดเกี่ยวกับเรื่องของ Planet ตรงนี้เราต้องดูแลเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับเรื่องของ Net Zero สองพันห้าสิบ เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำให้ได้และต้องบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ในเรื่องที่หนึ่งเรื่องพรบอากาศสะอาดตรงนี้เราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วยในตัวถ้าเราได้เข้าไปเราพร้อมที่จะออกกฎหมายลูกต่อทันทีนะครับช่วยคนแล้วภาคธุรกิจเราก็ต้องช่วยให้เขาสามารถที่จะปรับตัวกับเรื่องนี้ได้โดยที่ไม่ให้เขาขาดทุนต้องทำไปพร้อมกันสืบเนื่องกับเรื่องพรบอากาศสะอาดเรามีนโยบายรถไฟฟ้ายี่สิบบาทต่อสายหลายคนไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้าเนื่องจากว่าราคาแพงตรงนี้ก็จะทำให้เขาสามารถกลับมาใช้รถไฟฟ้าได้ก้อนนี้เราจะใช้เงินจากภาคเอกชนเข้ามานะครับผมไม่ได้กระเทือนงบประมาณแผ่นดินของภาครัฐบวกกับเรื่องของ feeder สิบ บาทการเพิ่มพื้นที่สีเขียวตรงนี้ก็ทำในเรื่องเกี่ยวกับพรบตรงนี้ด้วยอย่างที่สองการฟื้นฟูทะเลไทยร่วมไปกับกฎหมายประมงทั้งในน่านน้ำกับนอกน่านน้ำตรงนี้ต้องทำให้เกิดความสมดุลกันแต่หลักการจริงๆก็คือการฟื้นฟูทะเลไทยเราจะนำ digital twin ของทะเลนะครับเข้ามาเพื่อที่เราสามารถที่จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของทะเลได้เพื่อมอนิเตอร์ตรงนี้ได้อย่างยั่งยืนเรื่องการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบเรามีการจัดการเรื่องเมกะโปรเจกต์น้ำทั้งระบบการควบคุมต้นน้ำนะครับส่งน้ำระบายน้ำแล้วก็ชลประทานสิ่งนี้ต้องทำนะครับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมทางด้านตะวันตกแล้วก็ตะวันออกรวมไปถึงของอีสานด้วยภาคใต้ก็สำคัญนะครับในโซนทะเลสาบสงขลาตรงนี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำในส่วนต่อไปนะครับการทำนุบำรุงอุทยานแห่งชาติมี สองสาม เรื่องการทำนุบำรุงอุทยานแห่งชาติให้สวยงามคืนพื้นที่ป่าทำให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวสามารถทำตรงนี้กับการทำเกษตรเนี่ยไปด้วยกันได้ผลพลอยได้ก็คือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวเรื่องที่ห้าการทำศูนย์บัญชาการภัยพิบัติตรงนี้ก็จะมีการนำ เอ ไอ กับฐานข้อมูลทั้งระบบเข้ามาขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้งานวิจัยใหญ่เราก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Space Economy ก็ต้องมีการทำงานร่วมกับกลาโหมเพื่อให้เราเห็นภาคพื้นดินได้จากดาวเทียมในขณะเดียวกันก็เกิดธุรกิจเกี่ยวกับอวกาศด้วยข้อที่หกการปลดล็อกพลังงานสะอาดทั้งจากเรื่องของโซล่าแล้วก็ renewable energy ผลพลอยได้ก็จะเป็นการลดค่าไฟเรามีเรื่องเกี่ยวกับค่าไฟ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทตรงนี้ก็มาจากการที่เราพยายามที่จะ offset เรื่องพลังงานสะอาดเข้ามางานวิจัยที่ต้องจับตามองก็คือเรื่องพลังงานฟิวชั่นเราควรจะเป็น value chain ของตรงนี้เรื่องที่เจ็ดเป็นการดูแลการลดการเผาเราพยายามทำในเรื่องเกษตรกรเรื่องข้าวเรามีการปรับปรุงเรื่องของดินการไถกลบตอซังข้าวเริ่มจากการใส่ปุ๋ยหลังจากเพิ่มจุลินทรีย์ก็ทำให้ตรงนี้ทำได้เร็วขึ้นก่อนหนึ่งเดือนประมาณสักสามอาทิตย์ก็สามารถที่จะใช้งานได้ก็จะมีเรื่องของคูปองปุ๋ยการตรวจพื้นที่หน้าดินแล้วก็ดินเรื่องที่แปดนะครับกองทุนพัฒนาหมู่บ้าน เอส เอ็ม แอล ตรงนี้ก็แล้วแต่หมู่บ้านนะครับในการที่จะนำไปช่วยเหลือทางด้านของสิ่งแวดล้อมนะครับก็สามารถที่จะทำได้ในการพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองนะครับเรื่องที่เก้าการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ Green Premium มีความจำเป็นต้องทำหลักทางเศรษฐศาสตร์เรามีความจำเป็นต้องทำให้ สินค้าต่างๆ ที่มีการอุปโภคบริโภคมีราคาถูกกว่าสินค้าที่ไม่ได้มาจาก Green Premium เพราะฉะนั้นงานวิจัยตรงนี้ต้องทำอย่างเคร่งครัดก็ไม่ง่ายนะแต่ว่าต้องมีการเริ่มทำอย่างที่ สิบ งานวิจัยเชิงลึกการที่เราจะต้องมีวัสดุต่างๆ เรื่องปศุสัตว์ วัสดุทดแทนซีเมนต์หรือแม้กระทั่งน้ำมัน low carbon งานวิจัยเรื่อง Synthetic Biology มีความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างเข้มแข็งซึ่งตรงนี้นักวิจัยไทยเราทำได้อยู่แล้วเราก็เริ่มมาแล้ว อย่างที่ สิบเอ็ด นะครับการจัดการขยะเทคโนโลยีที่จะส่งเสริมทางด้าน Net Zero เพื่อให้เกิด Low Carbon Emission นะครับนี่คือเบื้องต้นและพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยงานต่างๆ ที่มีนโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี เราเปิดใจรับฟังครับแล้วก็จะเสริมต่อเพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเรื่องของ Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ครับมาร่วมกันยกเครื่องประเทศไทยทางด้านสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ